อุ๊ย
กูดับ
เกียร์อะไรพี่เกียร์หนึ่งเนี่ยนะเกียร์หนึ่งดับเหรอ
เกียร์หนึ่ง
อ๋อต้องเลี้ยงคลัตช์ขึ้นไปหัวเดี่ยวเกียร์ manual ด้วย
หัวเดี่ยว ใช่เนี่ยมาให้เราลองแล้วมาลองกันถึงเชียงรายนี่มันยากมากนะ
ทางเขามากๆครับเพราะว่าเราขึ้นมากันเนี่ยคือดอยช้างไปขนเมล็ดกาแฟกันเนี่ยทางไม่ได้หมูเลยนะ
ใช่ ไม่เพราะว่ามันดูแบบมันจะไหวไหมวะขับสองล้อจะฟรีไหมมันจะขึ้นไหวไหมกำลังต้องใช้ระบบขับเคลื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยนั่นคือมีที่เหยียบแบบนี้ครับระบบขับเคลื่อนนะครับมี
อ่า
4 low 4 high นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนแบบ rear wheel drive นะครับหรือ2ล้อหลัง
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it.
เอาครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับคลิปนี้เพจจะพาเพื่อนๆครับมาลองขับหลังจากคลิปที่แล้วครับเราได้พาเพื่อนๆไปลองขับเจ้าตัว Nissan Navara King Cab นะครับขึ้นดอยขนของคลิปนี้เพจก็จะขออนุญาตพานะครับในตัวหัวเดี่ยว Single Cab นะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อครับนี่ 4x4 แบบนี้เอาไปขึ้นเขาไปบรรทุกนะครับเม็ดกาแฟเดี๋ยวคลิปนี้เพจจะพาเพื่อนไปลองขับกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปขับจริงนะครับตามธรรมเนียมดูรอบคันครับเอาล่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่าในตัวของเจ้าตัว Navara Single Cab แบบนี้นะครับที่บรรทุกของแบบนี้เนี่ยนะจะเป็นยังไงเรามาเริ่มดูหน้าตาก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในโทนดีไซน์เดียวกันนะครับอย่างที่เห็นเลยแต่จุดต่างชุดโคมไฟนะครับในตัวคลิปที่แล้วเราได้เจอแบบเป็นแบบ quad นะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบ LED แต่คราวนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนธรรมดานะครับก็เป็นแบบ multi reflector นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวถูกซ่อนอยู่ไฟ fog lamp ไม่มีแล้วนะครับไฟ fog lamp หายไปแต่การออกแบบตัวกระจังหน้านะครับสีดำแต่มันลดทอนเรื่องของ detail ไปเห็นไหมครับตัวคำว่านาวาร่าไม่มีน่าเสียดายที่มันไม่มีและก็กล้องไม่มีนะครับในรุ่นนี้ราคาเขาไม่แพงอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะครับมันก็เลยจะต้องลดทอนคราวนี้เรามาดูด้านข้างของตัวรถนะครับเราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยจะออกมาในแนวแบบสูงสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าของเขาเป็นขับ4ยกสูงนะแต่คันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 นะครับตัวล้อที่ให้เราจะเห็นนะครับว่าความสูงของตัววงล้อนะครับช่วงแบบความกว้างของขอบล้อจากไปถึงตัวบังโคลนเนี่ยมันมีความ กว้างเยอะพอสมควร แล้วก็บันไดไม่มีนะครับ เวลาก้าวขึ้นก็ต้องก้าวเยอะขึ้น แต่ว่าแน่นอนมันเรื่องเกี่ยวกับต้นทุน คราวนี้พี่เอ๋พามาดูเรื่องล้อก่อน ล้อให้มาขนาดแบบ 16 นิ้วเป็นกระทะล้อเหล็กแบบนี้เลยนะครับ ยางให้มาเป็น 205 นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเลือกใช้เป็น Bridgestone Dueler HT แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดช่วงล่างก็ยังเป็นตัวช่วงล่างนะครับ Double Wishbone นะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้นะครับ ไล่มามีบังโคลนไฟเลี้ยวนะ อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวของกระจกมองข้างไม่มีเรื่องของไฟ ไม่มีเรื่องของกล้องเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถไป แล้วก็เป็นหัวเดี่ยวอย่างที่เห็นแบบนี้ มือจับเป็นสีดำแบบนี้ แต่บันไดไม่มีความสูงก็สูงดีนะ ความสูงก็สูงเยอะเหมือนกันเห็นไหมเห็นชัสซีอยู่นะครับ และจุดที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้ นั่นคือมีที่เหยียบแบบนี้ครับ คือนิสสันมีแบบนี้มานานแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะครับ เราสามารถที่จะแบบก้าวเหยียบเพื่อจะปีนนะครับ หยิบของแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ถูกติดตั้งตัวของคอกเหล็กมาให้แบบนี้นะครับ ด้านหลังตัวเนี้ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายึดติดกับตัวรถนะครับ แล้วก็มี liner ด้านในเห็นไหม liner อยู่ด้านใน ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ด้านหลัง แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือ 5 ขอ เห็นไหมครับ นี่คือ 5 ขอนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 4 wheel drive มาดูด้านล่างกันซะหน่อย ด้านหลังเนี่ยล้อกระทะเหล็กเหมือนเดิม ไซส์ยางนะเหมือนเดิมครับ 205 R16 เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเห็นนะด้านใน การตกแต่งด้านในจะไม่มีเลยนะ เว้าแบบเป็นรูแบบว่าเผื่อใครอยากจะเอาไปทำอะไรนะครับ ดัดแปลงอะไรก็ทำได้ มีนะครับท่อน้ำมันเห็นเลยนะครับ จุดยึดต่างๆชัสซีเลอะขี้โคลนต่างๆ แบบนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาไปลุยกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปให้ทุกคนได้ดูกัน มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายฝาท้ายของเขาเป็นแบบนี้นะ สลักยึดนะครับ ในสไตล์ของรถที่เอามาใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็รุ่นของเขา นาวาร่ารหัส SL นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วไปลองขับกัน แต่บันไดด้านหลังไม่มีนะครับ บันไดด้านนี้ไม่มี ยางอะไหล่ถูกซ่อนอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ช่วงล่างชุดช่วงล่างโช้คนะครับ ไฟด้านท้ายเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยหลังนะครับ เพราะว่าในตัวของ King Cab Caliber นะครับ จะเป็น LED ด้านบนนั่นเองนะ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ คราวนี้เรามาดูภายในกันนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการตกแต่งเนี่ยตัวประตูจับนะ ก็ต้องใช้กุญแจนะครับ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูกุญแจ แน่นอนครับ ตัวกุญแจนะครับ เป็นแจ็คไนท์ <laughs> แบบนี้ ปึ๊บโอ้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดล็อก unlock ได้อยู่นะครับ ใช้รีโมทคำสั่งได้อยู่ ไม่จำเป็นต้องไขอย่างเดียวนะครับ แต่ตัวเบาะภายในเราจะเห็นนะ พอเป็นหัวเดี่ยว อารมณ์มันจะประมาณนี้ครับ แต่ยังดีนะ เขาแยกแบบนี้ให้ครับ คือแยกตัวเบาะนะครับ เป็นแบบ คนขับเดี่ยวๆนะครับเป็นแบบ 60-40 ได้ไหมนะครับเรียกแบบนี้ก็ได้โดยตัวคนนั่งเนี่ยจะมาเป็นแบบ 40แบบนี้แล้วกันสามารถนั่งได้3นะครับเบียดหน่อยคล่อมเกียร์นิดๆนะครับเกียร์ธรรมดาอย่างที่เห็นแล้วก็ในเรื่องของเบรกมือนะครับแต่ว่าตัวเบาะนะครับในรุ่นนี้เนี่ยให้มาเป็นแบบ manual นะครับเห็นไหมปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับปรับได้แต่พนักพิงพอเรายกพนักปุ๊บขึ้นมาเราจะเห็นในเรื่องของนะครับแม่แรงนะครับเครื่องมือถูกซ่อนด้านหลัง ด้านท้ายไม่มีการบุอะไรนะวัสดุไม่มีการบุแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับการขับเนี่ยจะนุ่มขนาดไหนจะเงียบขนาดไหนเรามาดูกันแต่ตัวแผงประตู layout ก็จะเหมือนในตัวของตัว King Cab นะครับเราจะเห็นว่าจะมีลักษณะเป็นผ้านวมแบบนี้นะครับให้มานะครับที่จะเปิดประตูต่างๆตัวซีลยางต่างๆนะครับที่มีมาให้นะครับนี่มาให้แบบเรียบร้อยเลยนะครับคราวนี้เรามาดูตัว พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านยูรีเทนขึ้นรูปนะครับฟังก์ชันของปุ่มนะครับไม่มีนะครับจะต่างจาก King Cab แล้วนะครับจะต่างกันแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอจะเป็นแบบมีวัดรอบอันนี้เป็นจุดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับในตัวของด้านใน หน้าจอ 7 นิ้วมาให้จะแตกต่างแล้วนะครับกับตัวของ King Cab นะครับแต่ว่าหน้าจอนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ Air Digital ไม่ใช่แล้วเป็น Air ปรับมือหมุนหลายอย่างก็ถูกลดทอนไปแต่จุดสำคัญนี่ครับคือระบบขับเคลื่อนนะครับมี 4 Low 4 High นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนแบบ Rear Wheel Drive นะครับหรือ2ล้อหลังนะครับ นี่มี Diff Lock นะครับมาให้สามารถจะใช้ Diff Lock ได้แล้วก็ในตัวของ AC Outlet นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครบถ้วนคันเกียร์ต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับที่มีมาให้แต่เกียร์ถอยหลังดีนะเกียร์ถอยหลังนะครับดันลงล่างนะบางยี่ห้อดันขึ้นขวาซ้ายสุดดันขึ้นบนนะครับตัวเบาะนี่เห็นให้เห็น เบาะคนนั่งนะครับ belt เฮ้ย belt อันนี้อึ้ง belt มีมาให้ครบ3ตำแหน่งตรงนี้ก็มี belt ด้วยนะตรงกลางนะครับมี belt ให้เห็นไหมมี belt มีอะไรอย่างนี้ให้แจ๋วไฟด้านบนนี่ครับสามารถที่จะ เฮ้ยงงกับไฟมี3ปุ่มเลยอะนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของกระจกนะครับไม่มีเรื่องของกระจกมองด้านหลังเป็นแบบป๊อกแป๊กอยู่อ่ะโอเคคราวนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับว่าเครื่องยนต์นั้นหน้าตาของเขานะครับ 2.3 ลิตรดีเซลเหมือนกันแต่เป็นโทโบเดี่ยวนะครับเราจะเห็นนะครับว่าการตกแต่งหรือฝาครอบของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่เหมือนในตัว King Cab ในคลิปที่แล้วนะครับแรงม้าของเขา163แรงม้า torque แรงบิดอยู่ที่403นิวตันเมตรหน้าตาจะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสามารถจะใช้งานได้นะแต่ใช้ดีขนาดไหนเราต้องไปลองขับกันแต่อยากจะให้ดูด้านบน นะครับเรื่องวัสดุการตกแต่งซับเสียงซับความร้อนไม่มีนะครับมาจะเห็นเป็นแบบฝากระโปรงหน้าพร้อมกระดูกงูแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เทียบกับตัวคลิปที่แล้วที่เราไปลองกับเจ้า King Cab กันนะครับนี่หน้าตาเขาประมาณนี้นะครับเอาครับและแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องไปลองขับกันนะครับอ่ะจะขับแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้เรามาอยู่ในตัว Single Cab นะครับเป็นขับ4นะครับรุ่น SL นะครับก็จากคลิปที่เราได้ลองในตัวของ King Cab ใช่ไหมครับคราวนี้ก็มาลองในตัว Single Cab ที่เรา ใส่นี่แล้วนะใส่ของเหมือนกันนะครับแล้วก็แถมไหลอีกต่างหาก
เพราะว่าคันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
โอ้ย เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะอาจจะวืดๆนิดนึง ไป ไม่ต้องลองเลยแม่ง มาลองขึ้นเขาลงเขาครั้งแรกเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยได้ไปถูก ขนเมล็ดกาแฟแล้วเราไม่ได้วิ่งคันนี้ตอนตัวเปล่าแต่เดี๋ยวเราจะไปวิ่งตอนลงเขานะครับตัวเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับก็แน่นอนเรายังอยู่กับนะครับ
เฮ้ยคันนี้วนขึ้นวนลงวนลงวนขึ้นหลายรอบเลยนะคาลิเบอร์นิสสันเนี่ย
กับน้องเคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ไปติดตามนะครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องเคนช่องเกียร์อัพด้วยนะครับเรายังอยู่ด้วยกัน นะครับก็ นี่ครับเกียร์หนึ่งเองนะเนี่ย ยกคลัตช์ไม่สุดด้วย เกียร์สอง ลงเขาเกียร์ต่ำ ก็อาจจะได้ยินเสียงเครื่องกระหึ่มกระหึ่มหน่อยนะครับเพราะจากตรงนี้ไปเนี่ยที่เราได้เริ่มขับตัวนี้4 กิโลเองครับ แต่ว่าเฮ้ย แม่งนุ่มว่ะ คันนี้แม่งบรรทุกหนักกว่า
บรรทุกหนัก <laughs> พอมีของเข้ามาปุ๊บแหนบเขาก็ ทำงานได้แบบนุ่มนวล
อันเนี้ยนุ่มกว่าจริงเพราะว่าเจ้าตัว King Cab เมื่อกี้ที่เราขับนะครับมันมีความแบบยังมีดีดๆให้เราเห็นหน่อยตอนเด้งๆอ่ะหนึบๆนะเดี๋ยวเรามาดู เนี่ย หนึบๆหนึบๆเลย นี่ พี่เคนยังไม่ได้ลองนะครับนะพี่เอ๋ลองก่อน ครับเครื่องยนต์คันนี้ก็จะหุบลงมาเหลือเป็น163แรงม้านะครับกับ403นิวตันเมตรซึ่งเป็นเครื่องดีเซล
คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่ทางนิสสันเรียกว่า Mid Power 2.3 ลิตรนะครับ Turbo VGS ก็ 163 แรงม้า
403 นิวตัน
403 ใช่ครับ
แต่เป็นเครื่อง 2.3 ลิตรเหมือนกันใช่ไหมดีเซล
163 แรงม้า 403 นิวตันเมตร เกียร์ manual 6 speed แต่ว่าเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ
นี่
ถ้าตัวเกียร์ออโต้ High Power เขาเนี่ยจะเป็นเทอร์โบคู่
หัวคู่
คันนี้เทอร์โบเดี่ยว VGS ครับ ก็เครื่องเดิมคุ้นๆกัน
นี่ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ สมาธิ เสียวเนี่ย
ทางเขาทางเขาทางเขาทางแคบด้วย
ทางเขา เลือกใช้เกียร์ก่อน คลัตช์
เราต้องหาอัตราทดเขาด้วยเนาะ
เลือกใช้ดูเกียร์เขาก่อนโอเค อึ๊บ ลงหนึ่งนะฮะ แหม สนุกเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับการขับขี่เฮ้ยมันสูงนะ เนี่ยนั่งแล้วเราสูงนะ
ใช่ครับ นั่งรู้สึกว่าสูง แต่เหมือนกันตัวสูงนิสสันนั่งแล้วจะรู้สึกว่าไม่ได้สูงมาก
<laughs> เรากำลังไปส่งของนะครับเนี่ย ดีนะข้างหลังเป็นเมล็ดกาแฟถ้าเป็นอย่างอื่นนี่คงตายไปแล้วเหมือนกันเด้งเชียว ตอนนี้เรายังค้างเกียร์2ลงเขาอยู่นะครับคือคลัตช์จะมีความรู้สึกสูงๆหน่อยนะ แล้วก็ต้องพยายามไม่เลียคลัตช์ด้วยนะขึ้นเขาลงเขาเนี่ย
เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวหมด
ใช่ต้อง ยกขาออกจากคลัตช์ให้สุดด้วยนะครับมันก็จะเป็นการ ทดสอบรถที่ น้อยครั้งที่เราจะได้ขับมาลุยแบบนี้จริงๆนะ
แล้วก็จริงๆต้องบอกว่ารถค่ายรถส่วนใหญ่ไม่ค่อยตัดรถกระบะที่เป็น
เกียร์
แคปยังยากเลย อันเนี้ยหัวเดี่ยวเกียร์แมนนวลด้วย
หัวเดี่ยว ใช่ เนี่ยมาให้เราลองแล้วมาลองกันถึงเชียงรายนี่มันยากมากนะ
ทางเขามากๆครับเพราะว่าเราขึ้นมากันเนี่ยคือดอยช้างไปขนเมล็ดกาแฟกันเนี่ยทางไม่ได้หมูเลยนะ
ใช่ ไม่หมูไม่หมูไม่หมู
ออฟโรดชันๆนะครับมีแบบขับทรงขับสี่กันเนี่ยสบายเลยสำหรับรถกระบะคอกซิ่งแบบนี้
เนี่ย ตอนนี้เรายังใช้โหมดไอตัวของขับ2 นะครับ
ขับสองอยู่เลย
เนี่ย นี่กลับมาทางเดิมนะ
กลับมาทางเดิม
กลับมาทางเดิมกลับเข้าหมู่บ้าน
มันวนๆอยู่แถวๆนี้แหละครับ
อ่าฮะ เอาออกไปกินข้าวแล้วก็ขับมานะครับก็ อย่างที่บอกนะรถคันนี้ทำมาเพื่อจริงๆแล้วอ่ะเราวิ่งอยู่บนดอยเราจะเห็นว่าคนที่ทำไร่อยู่บนภูเขาสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องใช้รถ 4 wheel และนี่คือคันที่เป็น 4 wheel ที่ตอบโจทย์ได้เหมือนกันเลยนะ ของคนพื้นที่เลยอ่ะ ไอ้เมื่อกี้นี้ตอนที่เราใช้ไอ้ตัว King Cab อ่ะ ขับ2อ่ะแม่งเสียวเหมือนกันนะเพราะว่ามันดูแบบมันจะไหวไหมวะขับ2 ล้อจะฟรีไหมมันจะขึ้นไหวไหมกำลังต้องใช้ระบบขับเคลื่อนเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อก็จริงแต่ว่าแรงม้าของเขาไม่ได้เยอะ
ครับ
แรงม้าของเขาไม่ได้เหมือนในตัวของ Pro 4X นะ
ไม่เหมือนพวกตัวเครื่องเทอร์โบคู่
ใช่ไหม ที่เป็น 2.3 ใช่ อันนั้น190นี่163นะครับแต่ว่าเท่าที่ลองขับตอนนี้เนี่ยในการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยไม่รู้สึก ไม่ได้มีเรื่องของกำลัง มาเป็นตัวนั่นนะเพราะว่าแรงบิดของเขาอยู่ตั้ง400นะครับ403นิวตันเมตรก็ถือว่ายังโอเคอ่ะฉุดลากได้เนี่ยขนาดของข้างหลังหนัก ขับนี่ไม่รู้สึกว่าเราแบกของนะเอาจริง ไม่
สบายสบาย
ได้รู้สึกว่ามันหนักแบบเราแบบเฮ้ยแบกของมาแล้วมันจะขึ้นไหวไหม
เพราะขนอีกเท่านึงเนี่ยสบายเลย
เจ้าของไร่เขาบอกว่าขนได้ถึง2 ตันนะคันนี้
เขาบอกว่าโอ้ยคันนี้2 ตันครึ่งเนี่ยน่าจะสบายเพราะว่านี่แหนบยังไม่ตึงเลย
นะ เออ
ยังไม่ตรงเลยนะครับ
นะ
บอกโหดูแล้วเนี่ยคันนี้2 ตันครึ่งเนี่ยน่าจะเอาอยู่
น่าจะไหวอยู่
แบบเดิมโรงงานนะ
ยังไม่ได้มีการแปลงนะเนี่ยเห็นไหมรถชาวบ้านตรงเนี้ยเนี่ยขนของออกมาเป็น 4 wheel
มีขนเมล็ด
2.8 เราจะไหวไหม
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายเหลือซ้ายเหลือ
ไป ล้อที่เราได้มาเนี่ยเป็นล้อเดิมนะกระทะล้อ16 นิ้วนะครับ20565 ก็เป็นยางดูเลอร์ด้วย HT นะฮะเนี่ย หนึบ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 เลยว่างั้น
เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ
นี่ครับเราจะถึงที่เราต้องส่งของแล้วนะครับไม่รู้เราจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่นะเนี่ยส่งของเขาเนี่ย
ตามป้ายนะครับตรง ไร่กาแฟลีฮูนะครับ มีมอเตอร์ไซค์สวนขึ้นไปหนึ่งคันนะมอเตอร์ไซค์
ค่าจ้างขับอย่างเดียวนะเพราะว่าตอนยกเราไม่ได้ยกเลย <laughs> แม่งหนักอ่ะเห็นเขายกอ่ะโอ้โหแม่งหนัก
ไม่ได้ยกเลยครับ ให้เขายก
เรามาถึงไร่กาแฟใช่ไหมนี่หู นี่ครับเข้าไปตามซอย เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยขับและกระบะรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันมีแต่เกียร์ออโต้ไง ขนาด King Cab เรายังเป็นเกียร์ออโต้เลย
อีโคคาร์เดี๋ยวนี้ยังไม่มีรุ่นเกียร์ manual แล้วเลย
เออ
น่าจะเหลือแค่กระบะมั้งครับกับแบบสปอร์ตบางรุ่น
ใช่ ใช่กระบะก็ยากแล้วนะเคนเอ้ย ตอนนี้
กระบะต้องแบบอย่างเงี้ยถึงยังมีอยู่ครับแคปตัวล่าง
โอ้ นี่เห็นไหมเริ่มเข็นไม่ไหวแล้วค้างเกียร์2ลากเข้า2ต้องลง1เพราะว่าพอเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้จะเป็น6 สปีดเท่านั้นนะฮะ ไอ้เจ้า7 สปีดจะอยู่ในตัวเกียร์อัตโนมัติ เนี่ย หน้าจอก็จะอย่างที่เห็นนะฮะเล็กลงแต่ยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะ ระบบความปลอดภัยคันนี้ไม่มีนะ หายไปนะ กระจกเอยอะไรต่างๆไม่ต้องใช้ดูแค่พวงมาลัยเป็นยูริเทนอัดขึ้นรูป3ก้าน นะครับใช้งานอย่างเดียวล้วนๆคราวนี้เราลงมาเป็นทางแบบ ดินแล้ว สบายแล้ว ไม่ต้องห่วง
โอ้โห
เอาจริงนะไม่เคยขับเกียร์ธรรมดามาออฟโรดนะ อ๋อเคยว่ะเคยไปในสนามทดสอบ แต่จริงๆแบบลุยๆอย่างนี้ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรก คัดก็สูงสูงว่ะ ยกมา นี่เกียร์หนึ่งไหลนะ เกียร์หนึ่งไหล เฮียจะดับด้วย
ทางชันทางชัน
ต้องเหยียบคลัตช์ไว้ ยกคลัตช์หน่อย 4 กิโลเหมือนเราคุยกันแป๊บเดียวใกล้แล้วนะ4 นาทีนะถ้าวิ่งทางราบแต่มาทางแบบบนเขาแบบนี้แม่งเป็น10 นาทีแล้วเนี่ย อึ๊บ นี่
เอาอยู่เอาอยู่
มันก็เหมาะกับการเป็นรถที่เป็นชาวบ้านลุย หลายคนที่แบบเวลาเราไปเที่ยวดอยเราจะเห็นใช่ไหมว่ารถชาวบ้านเขาอะบางทีแบบเป็นขับสี่อย่างเงี้ยแล้วเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงบางทีเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องขึ้นรถเขานะเราจะขับรถไปเองบางทีเราอาจจะไม่ชินทางเนี่ยเขาชำนาญ เรื่องของพื้นที่
พาเราไปไหนวะเนี่ย
เนี่ยข้างหน้าแล้วเราเห็นข้างหน้าแล้ว
พี่ครับพี่ครับพาผมไปไหนครับเนี่ย
ไอของเราไม่เท่าไหร่นะครับไอคันเดิมของเราเนี่ยครับขับ2ข้างหลังเนี่ย ตูเลงตูเลง เราเกิดอะไรขึ้นเรายังเป็นโอเคได้อยู่
สบาย
แต่นี่เรายังใช้โหมดขับ2นะหรือเราอยากเปลี่ยนโหมดดี
สบายสบายครับ ถ้าจะเปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนหมุนได้เลยเพราะว่าเป็นแบบ Shift on fly
ไป
ไปเลยเนี่ยเรียบร้อย
เราเป็น 4 High ไป ไหนมีให้ใช้ก็ลองดู
ตึงตึงขึ้นตึงตึง
ก็ง่ายนะ มันมีโหมดให้เราแบบนี้ให้ นี่ แหมแต่ล้อยางมันน่ะก็ไม่ได้เป็นยางแบบลุยๆเท่าไหร่นะก็เป็น HT นะถ้าเราเจอพื้นที่มันเป็นพื้นเลนมากๆก็อาจจะแบบว่าลำบากนิดนึง แต่ว่าโชคดีอันนี้ยังไม่ใช่หน้าฝนนะฮะ
โอ้โห โอ้โหขวาหิน ออฟโรด
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออฟโรด
เรากระทะล้อไม่ต้องกลัวครับ เอากระทะล้อคันหลังเราดีกว่าคันที่เราเคยขับอ่ะ King Cab อ่ะ 18
ล้อแม็กสวยเลย
<laughs> อันนั้น18ดู เขามีทางตรงไหม <laughs> เขามีทางตรงๆไหม
เราส่งปากทางได้ไหมกาแฟเนี่ย
เราต้องขับเข้ามาลุยขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะขาออกไม่ได้ออกทางเนี้ย ออกใกล้กว่านี้
ไปวน ที่อื่นออกไปเลย
นี่ครับอึ๊บ โอ้โห วิวก็สวยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใกล้ชิดธรรมชาติเหลือเกิน
วิวก็สวยนะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหิน
ขนของแล้วยังต้องมาลุยแบบนี้อีกเนี่ย โอ้โห
ทริปอื่นไม่น่ามีแบบเนี้ย น่าจะมีแค่ของเรา
ข้างหน้าเจอเลน
โอ้โหเลนเลย
ข้างหน้ามีเลน ไปครับ
เนียนเนียน walking speed ไป
คือข้างหนึ่งต้องเหยียบคลัตช์ยกคลัตช์ผ่อนคลัตช์ขาข้างขวาเหยียบคันเร่งส่งขึ้นไป
เฮ้ย
กูไปได้เว้ย
เฮ้ยสบายแรงเหลือขับสี่ด้วย
นี่ โชคดีไป มาดูพี่อ้วนดีกว่า <laughs> มาดูพี่อ้วนดีกว่ามา
บายโอ้
เอ้ยมากันได้หมดฮะ
แรงมันเยอะนี่ขนาดว่าแบกของอยู่ตันกว่า
เนี่ย ไป ทริปที่แล้วนะครับเพื่อนๆที่ได้ดูเขาไปเชียงใหม่กันเขาไปขนกะหล่ำปีป่ะวะเอ้ยไม่ใช่กะหล่ำหรอกกะหล่ำป่ะ เขาไปกันขนผักอ่ะครั้งเนี่ยที่เชียงใหม่เขาไปขนผัก เรามาเชียงรายเรามาขนเม็ดกาแฟนี่ยอดดอยดอยต่างๆ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่อย่างที่เห็นนะครับเบาะเราสองคนนะ แบ่งแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบ 50-50 นะครับที่เราเห็นเนี่ย ตรงฝั่งของเคนนั่งเนี่ยมันจะมีสามารถนั่งตรงกลางได้อีกนะ แต่ว่าแยกคนขับ สามารถปรับเบาะได้ ไม่งั้นของพี่เอ๋ขาสั้นอ่ะพี่เอ๋เลื่อนมาเคนขายาวนะถ้าเป็นเบาะสมัยเดิมนะไม่ต้องเบียดกันเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย กูดับ
เกียร์อะไรพี่เกียร์หนึ่งเนี่ยนะเกียร์หนึ่งดับเหรอ
เกียร์หนึ่ง
อ๋อต้องเลี้ยงคลัตช์ขึ้นไป
ต้องเลี้ยงขาขึ้น เฮียต้องใช้ฝีมือเกียร์
เอาแล้วต้องเลี้ยงคลัตช์เนียนๆต้องอมขึ้นไป
<laughs> ไป อ่ะ ลองดู อึ๊บ
ติด
ไม่รอดว่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเติมคันเร่ง
เดี๋ยว ค่อยๆไหลกันค่อยๆค่อยๆไหลส่งขึ้นไปกัน ขอกำลังส่ง
ทางมันอย่างนี้เลยนะครับติดหินติดอะไรปุ๊บงึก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 นะ
โอ้โหจังหวะคัดอ่ะมันอยู่ที่จังหวะคัด เดี๋ยวนะ นิดนึงนะ
ระวังคนขวานะพี่
โอ้โห
ไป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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
โอ้โห ยังแกล้งกูดังนั้น
ขึ้นไปเลยเหรอ ถอยหลังลง
เฮ้ย เหงื่อแตกเลยอ่ะ เดี๋ยว
อีกคันหนึ่งเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ครับเห็นไหม4 กิโลแม่งเหมือนขี่มาเป็น10 โล
เดินเข้ามาเลยครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงนี่ไงเขาจะตากกาแฟไว้ตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย
เดี๋ยว เดินหน้าขึ้นข้างบนครับแล้วก็ถอยหลังลงมาครับผม
โอเคตื่นเต้นเลยฮะดูดิ แค่ช็อตนี้ก็มหัศจรรย์แล้วอะ เดี๋ยวรอดูจังหวะเขาก่อน
ครับ
โอเค เดี๋ยวเขาขยับให้
จอดคู่กับคันขาวเลยครับ
ประมาณนี้ฮะเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ลองในตัว King Cab ไปแล้วนี่ครับ Single Cab ครับต้องบอกว่าความน่าสนใจของรถรุ่นนี้คืออะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นรถที่ใช้งานจริงๆครับมันเป็นรถที่ไว้สำหรับบรรทุกเข้าไร่เข้าสวนนะครับเข้าสวนปาล์มก็ได้วันนี้เราเข้ามาไล่กาแฟนั่นเองครับก็มาขนเม็ดกาแฟอย่างที่เห็นนะครับตัวรถเองเนี่ยก็จะมีขนาดที่ต้องบอกว่าโอ้มันก็ใหญ่โตเหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.3 ลิตรเหมือนกันแต่แรงม้าของเขาอยู่ที่163แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่403นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้แค่เทอร์โบตัวเดียวนะครับไม่ใช่ twin blow เหมือนกับในตัวรุ่นที่ King Cab ในคลิปที่ผ่านมานั่นเองครับและที่สำคัญเขาเองเนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อนนะครับ 4x4 นะครับขับเคลื่อน4ล้อแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับจะเป็นแบบยกสูงได้ไหมก็แล้วแต่จะเรียกแต่พี่เอกก็เรียกว่ามันก็เป็นเหมือนขับ4ยกสูงนะครับแล้วก็เอามาลุยได้แต่ล้อที่ให้มาเนี่ยคันนี้ยังเป็นล้อขนาด16นิ้วนะครับก็อย่างที่เห็นก็สามารถที่จะเอาไปลุยได้ใช่ไหมสามารถที่เอาไปบุกป่าฝ่าดงนะครับขึ้นห้วยขึ้นเขาลงเขานะครับแต่หายห่วงเพราะเขาเป็นเรื่องของขับ4นั่นเองครับโดยตัวราคาของเขาคันนี้นะครับอยู่ที่ 659,000 บาทในราคานี้เนี่ยได้ตัวรถที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อเอามาใช้งานเนี่ยถือว่าราคาก็ไม่ได้แรงเลยนะครับน่าสนใจถึงแม้ภายในเนี่ยนะครับการให้มาออปชันต่างๆจะไม่เหมือนในคลิปที่แล้วที่เราได้ลองขับ King Cab ที่ไปในขนของเหมือนกันนะครับก็จะแตกต่างกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าน่าสนใจไหมน่าลงทุนไหมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับใครที่อยากจะเอาไปขึ้นดอยขนของเป็นประจำนะครับด้วยแชสซีของเขาที่มีความแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็ประกันการันตีในความเจ๋งของเขาได้เครื่องยนต์ถึงแม้จะเป็นโบเดี่ยวนะครับแต่ความแรง163แรงม้าก็ไม่ธรรมดาก็สามารถให้เราขับเคลื่อนไปได้อย่างที่เห็นในคลิปนี้แล้วนะครับก็ลุยไปได้ทุกที่นั่นแหละก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับราคาก็ดีเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าเฮ้ยจัดหรือไม่จัดนะครับแต่ว่ามีข้อติติงนิดเดียวครับในเรื่องของคลัตช์นะครับเพราะว่าเราอ่ะในช่วงที่เพจได้ทดสอบเนี่ยจะเป็นช่วงที่อยู่บนเขาล้วนๆนะครับขึ้นเขาลงเขาล้วนๆไอการที่เป็นคลัตช์แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาปรับตัว แต่ตรงจริงอ่ะมันจะเป็นข้อเสียก็ไม่ถูก เพราะว่าพี่เอ๋ขับเขาแป๊บเดียว แต่ถ้าพี่เอ๋ได้เรียนรู้กับเขาเป็นวันและหรือเป็นเจ้าของเขาเราจะรู้เราจะจับจังหวะเขาได้นะครับ มันจะออกตัวไม่ดับเหมือนเนี้ยหาอายมากเลยออกตัวดับนะครับสำหรับคันนี้ต้องดับหลายรอบแน่แต่เอาว่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่ทางนิสสันนะครับได้เชื้อเชิญเราให้เรามาร่วมสัมผัสในการบรรทุกของจริงนะครับเพราะว่าโอกาสยากมากถึงแม้เราจะยืมรถในกรุงเทพแต่เราก็ไม่ได้บรรทุกครับครั้งนี้เราได้มาบรรทุกและมาบรรทุกถึงยอดดอยช้างเลยแบบนี้เลยนะครับมาขนตัวแบบเมล็ดกาแฟนะครับเอาไปผลิตเอาไปตากแห้ง เรารู้เลยว่าคันนี้ไปได้ไกลและที่สำคัญนะ ทางเจ้าของไร่เขายังบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยมันไปได้อีกนี้มันทุกได้หนักกว่านี้อีกได้เกือบถึง2 ตันแน่เพราะว่าตัวแหนบนี่ยังไม่งอเลย ยังออกมาแบบบรรทุกไปตันกว่าเนี่ยยังราบเรียบอยู่เลยมันไปได้อีกโอ้โหฟังอย่างนั้นนะชื่นใจนะครับใครสนใจก็จัดไปนะครับราคา 659,000 ไม่ได้แรงเลยนะครับเป็นราคาที่เอามาใช้งานและคุ้มมาก คุ้มหรือเปล่าไม่รู้เอาเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกเล่ากันนะครับมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่คลิปหน้าพี่เอ๋จะพาเพื่อนๆไปชมกับเรื่องราวรถอะไรก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ